ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมโค้ชจงนะครับ เปิดคลับน้ำสามแก้วเนาะ อยู่ตี้หน้าวัดทุ่งเสี้ยวนะครับ วันนี้นะครับ ผมเปิดคลับมานะครับ มาดูแลนะครับ ลูกค้าเนาะ จื้อแม่ซีนนะครับ แม่ซีนนี่ทานน้ำสามแก้วมาประมาณ 11 เดือนนะครับ จากตี้ผมเปิดร้านเก่า ตอนนี้ผมมาย้ายมาหน้าวัดนะครับ เปิดร้านใหม่ละ 11 เดือนนะครับ เมื่อก่อนแม่ซีนเฮานะครับ มีโรคประจ๋ำตั๋วหยังพ่องนะครับ
มีไขมัน ความดัน เบาหวาน
ครับ มีโรคประจ๋ำตั๋วนะครับ มีทั้งไขมัน มีทั้งความดัน และเบาหวานนะครับ สามอย่างเลยในตั๋วเดียวกั๋นนะครับ จากตี้แม่ซีนนะครับ มาวันแรกเนาะ และ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ มาทานน้ำ 11 เดือนนะครับ ไปตรวจตี้หมอนะครับ อาทิตย์ตี้แล้วนะครับ ปรากฏว่าหมอบอกว่าใดบ้างครับแม่
น้ำตาลเกิน 180 ก่อน ครับ นี่ลดละเหลือ 100 เดียว
ครับ ก็จากตี้ว่าเฮาดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำมาอย่างก็ต้องมันต่อเนื่องตวยกั๋นนะครับ บ่ใจ้ว่ามาๆ หยุดๆ นะครับ น้ำสามแก้วตี้นี่นะครับ จ้วยอย่างใดเฮาได้พ่องนะครับ แก้วตี้หนึ่งนะครับ ตี้เฮากิ๋นอยู่คือชาเขียวตั๋วนี้นะครับ จ้วยเอาไขมันนะครับ แล้วก็เอาไขมันสามระดับชั้นนะครับ ชั้นตี้หนึ่งคือใต้ผิวหนังนะครับ ชั้นตี้สองคือตี้เกาะตับไตเครื่องในไส้พุงเฮานะครับ ตี้เฮาเป๋นโรคภัยไข้เจ็บอยู่นี้นะครับ ส่วนชั้นตี้สามคือไขมันในเส้นเลือดนะครับ ทำหื้อเฮาเป๋นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ตีบตี้ไหนอัมพฤกษ์ แตกไหนอัมพาตทันที นี่คือน้ำแก้วตี้หนึ่งนะครับ ส่วนแก้วตี้สองคือโปรตีนเชคนะครับ ตี้เฮาจะได้ทานกั๋นนะครับ โปรตีนเชค อาหารครบห้าหมู่นะครับ ร่างกายบ่สามารถบอกเฮาได้นะครับว่าวันนี้ขาดวิตามินอะหยัง ขาดแร่ธาตุอะหยังได้นะครับ แต่มาตี้นี่จะได้วิตามินครบนะครับ ร่างกายเริ่มมีการซ่อมแซมตัวของท่านเองนะครับ นี่คือแก้วตี้สองครับ ส่วนแก้วตี้สาม น้ำชาเอเนจีตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติคือหมู่ตี้เป๋นภูมิแพ้ แพ้ภูมิตัวเองนะครับ หรือว่าฝุ่น MP.2 นี่นะครับ เฮาก็สามารถนะครับ เอาออกได้นะครับ และเกี่ยวกับหมู่สารพิษนะครับ สารเกี่ยวกับทำเป๋นมะเร็งพ่อง หรือว่าจะเป๋นสารกะปิน้ำป๋าผงชูรสนะครับ รสดีนะครับ ยาปฏิชีวนะนะครับ หรือว่าจะเป๋นยาฆ่าแมลงตี้ปะปนมากับอาหารทุกมื้อทุกคำตี้เรากิ๋นนะครับ สามารถเอาออกได้ด้วยน้ำสามแก้วนะครับ ตอนนี้นะครับแม่ซีนก็มีความโล่งใจ๋นะครับ วันนี้มีถึงเวลาชั่งแม่ซีนนะครับ ไขมันออกไป 6 ขีดนะครับ ไขมันที่ทำร้ายเรานะครับ ทำให้เป็นโรคนะครับ ออกไป 6 ขีดนะครับ และมีไขมันนะครับ ที่ว่าสี่ช่องนี้นะครับ ไขมันย่อย แขน ขา ต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นสะโพกนะครับ หายไป 2.1 นะครับ เยอะนะครับ อ๋อ ว่าทุกๆ 7 วันเนาะ เราจะมีการตรวจชั่งนะครับ วัดลูกค้านะครับ ที่มานั่งทานที่นี่นะครับ ว่าคนไหนได้ผลพ่อง คนไหนบ่ได้ผลพ่องนะ ปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ มีคำแนะนำจากโค้ชนะครับ วันนี้ผมโค้ชจงก็ขอจบแค่นี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะดูแลตัวเองนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น แล้วค่อยหาที่ทางแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้น บ่จ๋ำเป๋นว่าจะต้องเป๋นโรคหรือไม่เป๋นโรคนะครับ สามารถมาดูแลตัวเองได้แต่เนิ่นๆ นะครับ อย่าหื้อมันได้เกิดกับตัวเองหรือคนข้างๆ นะครับ ผมขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ